เมื่อวานปลูกอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับสองร่อง ก็เลยเอาส่วนแก่ท่อนแก่ท่อนโคนนะมาคั้น พอดีวันนี้มีออเดอร์สองโหลนะครับ เดี๋ยวตุ๋ยก็สั่ง ก็เลยเดี๋ยวไปส่ง นี่ครับ คั้นเหลือครึ่งตะกร้า คั้น เดี๋ยวไปถ่ายดูแสง ถ่ายดูสีครับอ้อย เก้าเดือนเป็นเช่นไร สีสวยครับ สีสวย สีเขียวมะนาวเลย สวยงามอยู่ครับผม เขียวมะนาวสวยอยู่นะครับ <coughs> อ้อยสายน้ำผึ้ง เก้าเดือนท่อนแก่นะครับ อ้อยสายน้ำผึ้งเวลาขูดผิวต้องขูดให้มันเกลี้ยงนะครับ เพราะว่าเปลือกมันออกม่วงๆนะ กลัวถ้าคั้นปนเปลือกติดเปลือกไปเยอะเดี๋ยวกลัวน้ำมันเปลี่ยนสี แต่ แต่มันเป็นอ้อยที่ อ่า เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ น้ำไม่เปลี่ยนสีนะครับ น้ำ สีเหลืองเขียวแบบนี้ปกตินะครับ ไม่ไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนสียากมากนะครับ สายน้ำผึ้งนะครับ ถ้าเป็นสายน้ำผึ้งแท้ก็จะไม่เปลี่ยนสี แต่เป็นสายน้ำผึ้งที่เป็นพันธุ์ใบใหญ่ ที่ปลอมปนมานั้นก็ อันนั้นสีเปลี่ยนนะครับ มันจะมีอันมันจะมีอ้อยคล้ายๆกันอยู่ระวัง ดูด้วยนะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้ครับผม มันเป็นพันธุ์จากมาเลนะครับ พันธุ์ใบเรียวๆ โอเค